เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตะโกนว่าภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า เรือชนน้ำแข็ง น้ำเริ่ม ท่วม เกิดขึ้น เสียงกำลังบรรเลง ลง ภาพยนตร์เรื่อง แล้ว นั่นจะ เกิดขึ้น พันเก้าร้อย ย้อนกลับ ไป เวลาประมาณสิบนาฬิกาสี่ นาที
อุ้ย ไลฟ์สดก่อน
เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตะโกนว่าภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า เรือไททานิกพุ่งชนน้ำแข็ง น้ำเริ่มท่วม ผู้โดยสารชั้นสามถูกขังไว้ ไม่มีเรือชูชีพเพียงพอสำหรับทุกคน ความตื่นตระหนกเริ่มเกิดขึ้น เสียงไวโอลินกำลังบรรเลง เรือจมลง เรารู้เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องไททานิกเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่จะเป็นยังไงถ้าเราบอกคุณว่าฮอลลีวูดโกหกเรา เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในคืนที่หนาวเหน็บในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เราต้องย้อนกลับไปสักหน่อย คนเฝ้ายามตะโกนว่าภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า ใช่แล้ว ส่วนนั้นเป็นเรื่องจริง เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเฟเดริก ฟรีดสังเกตเห็นบางสิ่งที่มืดกว่าทะเลที่อยู่ตรงหน้า เมื่อเรือเข้ามาใกล้ เขาก็รู้ว่ามันคือภูเขาน้ำแข็ง เครื่องยนต์ถอยหลังอย่างรวดเร็ว และเรือก็เลี้ยวกระทันหัน แทนที่จะพุ่งชนตรงๆ ไททานิกกลับพุ่งไปด้านข้างภูเขาน้ำแข็ง ทำให้เกิดน้ำแข็งโปรยปลายบนดาดฟ้าหัวเรือ ถ้าคุณจำได้ในภาพยนตร์ แจ็คและโรสกำลังมีช่วงเวลาโรแมนติกอยู่ จากนั้นก็รู้สึกว่าเรือสั่นสะเทือนหลังจากชนภูเขาน้ำแข็ง ทุกอย่างสั่นสะเทือนราวกับว่าพวกเขาอยู่ท่ามกลางแผ่นดินไหวเล็กๆ ผู้โดยสารในชีวิตจริงบางคน รู้สึกคล้ายกันหลังจากการชน แต่ตามที่แฟรงค์ เพรนทิสผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิกเล่า เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นแบบนั้นเลย เขาบอกว่าไม่มีแรงกระแทกใดๆ และก็เหมือนกับเบรกรถอย่างแรงมากกว่า เรือหยุดนิ่งและแค่นั้นเอง บางคนถึงกับหลับไปตลอดการชน ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้เกิด นายเพรนทิสรู้สึกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงออกจากห้องโดยสารและออกไปที่ดาดฟ้า เมื่อเขาไปถึงก็เห็นเพียงน้ำแข็งก้อนเล็กๆบนพื้นผิวเท่านั้น ไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งสูงตระหง่านที่แจ็คและโรสเห็น แต่พวกเราทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าความสนิทได้รับความเสียหายเป็นรอยยาว เก้าสิบเอ็ด เมตร เมื่อลูกเรือรู้ว่าความเสียหายร้ายแรงแค่ไหน พวกเขาก็เริ่มส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังเรือใกล้เคียงทันที ในบางช่วงของภาพยนตร์ เจ้าหน้าที่วิทยุไปหากัปตัน และบอกว่ามีเรือเพียงลำเดียวที่อยู่ใกล้ๆ นั่นคือเรือ อาร์ เอ็ม เอส Carpathia ซึ่งต่อมาได้ช่วยเหลือผู้โดยสารจำนวนมาก แต่ในชีวิตจริงมีเรืออีกหลายลำที่ลอยอยู่รอบๆ เชื่อกันว่าเรือ เอส เอส California อยู่ห่างออกไปเพียง สามสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น เรือลำนี้อาจได้เห็นเรือไททานิกจมด้วยซ้ำ หรืออย่างน้อยก็ต้องได้เห็นพลุของเรือระเบิดสูงบนท้องฟ้า แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่เราไม่มีทางเข้าใจได้ เรือลำนี้ไม่ได้พยายามช่วยเหลือเลย กลับมาที่เรื่องราวกันต่อ ตอนนี้ทุกคนต้องลงจากเรือแล้ว เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที เรือชูชีพหมายเลขเจ็ดเป็นลำแรกที่ถูกลงน้ำ เช่นเดียวกับในหนัง ผู้หญิงและเด็กๆได้รับคำสั่งให้ลงน้ำก่อน แต่ในความเป็นจริง ผู้หญิงบางคนลังเลและปฏิเสธที่จะขึ้นเรือชูชีพด้วยซ้ำ นายเพรนทิสกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลหลักสองข้อ ข้อแรก เรือชูชีพเหล่านี้อยู่สูง และผู้โดยสารต่างหวาดกลัวการตกลงจากดาดฟ้า ยี่สิบเอ็ด เมตร สู่ท้องทะเลเบื้องล่าง และข้อ สอง ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเรือไททานิกจะจมลงจริงๆ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เรือก็ถูกเรียกว่าเรือที่ไม่มีวันจม เพราะงั้นความคิดที่จะขึ้นเรือชูชีพจึงดูไม่สำคัญในตอนนั้น ความคิดเช่นนี้คงอธิบายได้ว่าทำไมเอโลอิส สมิธผู้โดยสารชั้นหนึ่งจำได้ว่าตอนแรกไม่มีความตื่นตระหนกหรือความวุ่นวายเกิดขึ้นเลย ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆก็ยืนยันเช่นนั้น โดยบอกว่าไม่มีผู้หญิงหรือเด็กคนไหนร้องไห้ แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลจริงๆ อย่างน้อยก็สำหรับลูกเรือ ก็คือความเป็นไปได้ที่เรือชูชีพอาจพลิกคว่ำเนื่องจากน้ำหนักที่มากเกินไป นี่คือทฤษฎีหนึ่งที่ว่าทำไมเรือชูชีพลำแรกๆจึงบรรทุกคนแค่เศษเสี้ยวของความสามารถในการบรรทุก เช่นเดียวกับเรือชูชีพหมายเลขเจ็ด บรรทุกคนได้ถึง หกสิบห้า คนก็ตาม แม้ว่ามันจะบรรทุกคนได้ถึง หกสิบห้า คนก็ตาม โดยรวมแล้วไททานิกมีเรือชูชีพ ยี่สิบ ลำ ซึ่งบรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด สองพันสองร้อย คน บนเรือในคืนนั้น แต่เหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้น และตอนนี้เรารู้แล้วว่าผู้โดยสารไม่รู้เลยว่า ขณะที่ผู้หญิงกำลังขึ้นเรือชูชีพลำแรกอย่างใจเย็น นักดนตรีก็มุ่งหน้าไปที่ดาดฟ้า เป้าหมายเดียวของพวกเขาคือเล่นดนตรี และทำให้ผู้โดยสารสงบลง นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนรู้กันดี แต่เรื่องจริงก็คือผู้รอดชีวิตบางคนบอกว่า พวกเขาไม่เคยเห็นหรือได้ยินเสียงดนตรีจากวงดนตรีเลย ไม่ได้ยินเสียงไวโอลินเลยแม้แต่น้อย ไม่ใช่ว่าฮอลลีวูดจะหลอกคุณนะ นักดนตรีเล่นดนตรีต่อนานกว่า สอง ชั่วโมง หลังจากที่เรือชนภูเขาน้ำแข็ง เพราะงั้นผู้โดยสารเหล่านี้อาจจะตื่นตระหนกเกินกว่าจะได้ยินเสียงเพลง หรือไม่ก็อาจเป็นเพราะนักดนตรีเริ่มเล่นช้ากว่าที่เราคิด ตอนนี้ถึงเวลาพูดถึงการปฏิบัติอันเลวร้ายที่ผู้โดยสารชั้น สาม ได้รับแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าลูกเรือเป็นคนโหดร้าย ที่ขังผู้โดยสารผู้โชคร้ายไว้ใต้ท้องเรือเหมือนสัตว์ทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสได้ขึ้นเรือชูชีพ และช่วยชีวิตตัวเอง แต่การสอบสวนอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับภัยพิบัติครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่าไม่เป็นความจริง ก็ใช่ที่ว่าผู้โดยสารชั้น สาม รอดชีวิตน้อยกว่าผู้โดยสารชั้น หนึ่ง และชั้น สอง แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ผู้โดยสารชั้น สาม จำนวนมากลังเลที่จะออกจากเรือ เพราะเป็นห่วงสัมภาระของตน และต้องลำบากในการขึ้นจากห้องโดยสาร ซึ่งอยู่ที่ปลายสุดของเรือ ผู้รอดชีวิตบางคนยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้ถูกขังไว้ แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับตรงกันข้ามเลย นางจอชวาบี หญิงชาวเลบานอนที่เดินทางในชั้น สาม กล่าวว่าเมื่อเกิดความโกลาหลขึ้น ลูกเรือที่กล้าหาญและผู้โดยสารชั้นหนึ่งที่แต่งตัวดี ได้ช่วยเธอขึ้นไปบนดาดฟ้าชั้นหนึ่งและขึ้นเรือชูชีพในที่สุด ในตอนแรกเรือไททานิกค่อยๆจมลงทีละน้อย ผู้โดยสารรายงานว่าเห็นน้ำสูงขึ้น และได้ยินเสียงปริแตก จากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังสนั่น บางคนบอกว่าเกิดการระเบิดเพียงครั้งเดียว ในขณะที่บางคนบอกว่าเป็นการระเบิดเล็กๆหลายครั้ง ซึ่งพวกเขาคิดว่าเกิดจากผนังกั้นเรือพังทลายลง และยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มที่บอกว่าได้ยินเพียงเสียงดังกึกก้องเท่านั้น เพราะงั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับเสียงที่ได้ยิน แต่มีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งคือเมื่อถึงเวลาตีสอง ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำทำให้กลางเรือได้รับแรงกดมหาศาล ส่งผลให้เรือไททานิกแตกออกเป็นสองส่วน ในภาพยนตร์ของเจมส์ คาเมรอน ในช่วงเวลานี้ค่อนข้างน่าตื่นเต้น เมื่อเรือจมลงไปในน้ำเกือบตรงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การแตกของเรืออาจเกิดขึ้นในมุมที่ต่ำกว่ามาก ซึ่งน่าจะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำเล็กน้อย แม้จะเป็นอย่างนั้น เรือก็ยัง ต้องรอจนซากเรือถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จึงจะมีการยืนยันในที่สุดว่าเรือไททานิกแตกออกเป็นสองส่วน ก่อนหน้านั้นผู้รอดชีวิตได้เล่าเรื่องราวที่ขัดแย้งกัน ผู้รอดชีวิตอย่างน้อย แปด คนอ้างว่าเห็นเรือแตกเป็นสองส่วน เอมิลี่ ไรเออร์สัน ผู้โดยสารชั้นหนึ่งบรรยายว่าเหตุการณ์นั้นเหมือนกับเรือไททานิกถูกผ่าครึ่งด้วยมีด ยังไงก็ตาม ยังมีพยานจำนวนไม่น้อยที่ยืนกรานว่าเรือไททานิกจมลงทั้งลำ ทฤษฎีนี้ได้รับการยอมรับมากในสมัยนั้น เนื่องจากคนส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อว่าเรือที่ไม่มีวันจมลำนี้จะแตกออกเป็นสองส่วนได้ แล้วทำไมถึงมีรายงานที่ขัดแย้งกันล่ะ โอเค สิ่งที่คุณไม่เห็นในภาพยนตร์ ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนก็คือความมืดมิดอย่างเหลือเชื่อ เมื่อเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น มันเหมือนกับการอยู่ในห้องที่ไม่มีแสง ซึ่งคุณมองเห็นเพียงรูปร่างและเงาเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรือชูชีพ ความสนใจไปที่การเอาชีวิตรอด จนไม่ได้สนใจรายละเอียดของซากเรือ แม้ว่าภาพยนตร์ของเจมส์แคเมรอนจะไม่ได้ถ่ายทอดความน่ากลัวของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด แต่ซีรีส์ทางทีวีเรื่องไททานิกในปี สองพันสิบสอง หรือสองผลงานจะถ่ายทอดออกมาได้
วันที่ สิบสี่ เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรือไททานิกพุ่ง
เสื้อหมดไหมไอ้บ่อยู่เนี่ยนะ เสื้อหมดไหมไอ้บ่อยู่เนี่ยนะ เออแม่ส่งเลยดอก ส่ง